มาครับผมวันนี้พาบ่าวบัสนะครับ มาสิดเบ็ด นะครับปลาบอครับผม นี่ครับอยู่ที่ไข่นุ้ย ฟิชชิ่งครับ ผมนะเจ้าของบ่อยืนคำเอวยิ้มเปื่อยๆอยู่นะครับผม <laughs> มื้อนี้ปล่อยบ่าวบาสลงผู้เดียวครับมื้อนี้ เอาเมียบาส นานได้แล้วครับ ไอ้ หนึ่งตัวจัดไป ในการถ่ายทำ <coughs> มื้อนี้ปล่อยบ่าวบาสลงครับมื้อนี้ผมพอดีมีภารกิจนะครับ งานภาษาตานะครับมื้อนี้งายพระเขา โอ้เพิ่นเอาขึ้นครับ ทางคุณก็ขึ้นอีกแล้วครับผม โอ้ ปลาหลายครับนั่นมองของขาหมุนก็ขึ้นอีกแล้วครับ อื้อหือ นี่ข้างๆนี่ก็ขึ้นครับโอ้ตัวนี้ใส่สวยเลย กินกันทั่วหน้า ไม่ต้องโยนไกลเด้อบัดอยู่ไกล นั่นครับอ๋อนี่เพิ่นซับเพื่อนนะ มาแต่ตีห้าครับผม บ่เห็นหง โอ้ยซับมึนวันมึนวันเลย <coughs>
อย่าปล่อยกันหลังไว้
เอาบาดมึงมึงถ่ายยัง <laughs> ซับบ่ถูกติโอ้เปลี่ยนทาง มุนแน่นโพด เปิดเนี่ยนะ อืม โอ้ปลาทูครับปลาทู สองตัวเลย โอ้เงียเพิ่นดีดีครับ อืม
งาม
ตัวตรงนี้เลยเนาะ
โอ้ส่องไหนเนาะครับเนี่ย
<laughs> อีสานบ้านๆครับผม
ออกน้ำในเด้อครับ
โอ้ เอาขึ้นทีละสองเลย
สามบ้านเฮา ของข่อยของข่อยก็มีซ่องข่อยเนาะ เดี๋ยวเขาไปกดติดตามครับครับ
ครับผมขอบคุณครับ อืม โอ้ หุ่น ติดค้าง จักสิหันกล้องทางใด ของเจ้าของมันเสียบเหยื่อทันแล้วอยู่
ก็คือ
ฮะ
ก็เป็นไม่เหมือนนี้
โอ้ เปลี่ยนมือหมุนอยู่
อันนี้เลย ถือถือถือ
แตะมือครับเมื่อกี้ ผมลงผมหมุนขวา มาบัดหมุนซ้ายครับ เดี๋ยวสิเบิ่ง ซูมไปเบิ่งทุ่น
สองนี่ในขณะ
ป๊าบ นั่น ติดเดะ ติดดาก
ปากอยู่
โอ้ หุ่นครับ หำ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 กันเลยครับ
แล้วค่อยไปล่างเอารอบแม่ง ลากไปเลยกับ ช่วงไหน ไปขี่ไปลงจากน้ำเลย นอนเลย นะ ลงจากน้ำเลยหายอย่างเดียวสามร้อย
โอ้ โอ้ มันสับอีกแล้วครับผม เหยื่ออมตะ นะครับ
ถือถุงถึงว่า แม่นเลย
เอาใหม่ดู กดนะเบิ่งปลาอันเขา ถอดเต็ม
ใส่อีกแล้ว
หึ
มันก็ลอยเอ็ดหน่อยเนาะ
อืม บ่เห็นใหม่ซื่อดอก
ไม่ใช่เป็นหรอกครับ
โยนไปนะครับ นับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรียบร้อย <laughs> ผ้าจับก็บ่เอามา
นี่ไง
<coughs> ฟ้าวหลายบ่ได้เตรียมหยังเลยครับมื้อนี้
กินหูตา
เปิดหน้าเปิดตาแหน่ลูกพี่ ทันได้สวย โอ้ อันนี้ล่ม
หากินหัวอาหาร
ว่าหาหยัง
หากินหัวอาหารอยู่
เอ้อ เสียไปโลด
แม่นบ่ เพื่อปากถึงลง
นี่เดี๋ยวมึงพาเบิ่งเพิ่นครับ เพิ่นสับขึ้นหลายตัวแล้ว เหยื่อเพิ่นดีอีหลี
มันแตก
นั่นน่ะ
เต็งหนึ่งที่มาป่ะ มาแล้วป่ะ
จะปล่อยมันนี่นะ
มากับไผละเต็งหนึ่ง ว่า งานเต็งหนึ่งเนี่ยเนาะ
ถึงเดียวถึงเดียว
มาเบิ่งของเราครับเหยื่อลงน้ำแล้ว นับหนึ่ง สอง สาม โอ้ ท่าทุนหายปานนั้นบ่เอาแหม ห่วย สูตรใดล่ะ
นี่ไง แก
ห่วย โอ้ครับ ขึ้นอีกแล้ว อย่าเสียบขี้เดียนตัวน้อย ปลาน้อยอันเข้า อ้วนนะครับ ก็คือสับเลียนดีวะ อืม ปลาใหญ่
สั่งเราเลยค่ะ เก่ง ว่า
อีโอ้สับฝงเลยวะ ลอยกลางอากาศเลย เฮ้ยมินเน่น
เอเอ
โอ้นั่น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  รุ่นนี้ไม่ต้องใช้ด่างตัก หนาวปานใดก็บืนมาเนาะโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้จะเผาสักหน่อยนี่แหละวันนี้
โตเอิ้นน้ำแม่นมานี่ก็น่า
คือ ตัดแขน
เฮ้ยบ่มีฝีมือยังวะ
<coughs>
จอดอยู่ จอดไกลตายแท้ย่ำคิดว่าพุ่นออกมาจอดพี่ย่ำคิดว่านี่จอดพุ่นว่าพุ่นผมมึง
โอ้หาเมื่อก่อนหมู่เนี่ย จอดยาก
ฮัลโหลครับ
นอก
อยู่ไสนะแม่น มาจอบเบิ่งดูนี่ มาแล้วแต่เช้า
คุณนอนถึง
บัดเด้อครับมาผมบ่ได้นั่นผมมาเบิ่งซื่อ
บ่สุกัญญาบ่ สุกัญญาเขามีรางวัลเด้
อ๋อครับ ครับ ถ้าเบิ่งในคลิปก็ได้คนบ่หลายปานใด ปลาได้ขึ้นหว่างสามสิบนี่ล่ะ
กองเข้า
หว่างสามสิบนี่ล่ะ บ่อยู่นี่อยู่ในกระชังกระชังมันใหญ่ <laughs> ปล่องมันใหญ่โพด
นี่หยังก่อนเดี๋ยว
ปล่องด่างนี่ด่างห่างห่าง อยู่ในรถเก๋งครับผมบ่ได้เอามา ปลา บ่บ่บ่รุ่นงามอยู่ครับ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ มีสิบห้าคนครับ จักเขาเจ้า ฮึมฮ่ำฮึมฮ่ำกันอยู่นี่ โอ้ย เข้าตั้งแต่เช้าตั้งแต่ผมบ่เห็นทุ่น บ่ได้เอาไฟฉายมาพร้อม <laughs> มาแล้ว โอ้ ครับครับ ฮ้วย มันหยังบาด โอ้ ขึ้นอีกแล้ว
ปลาเขาขังไว้ให้
ครับครับน้าแม่น
เออเอาก็บอกเก่งก็พอแล้ว
ครับผม
ก็ติดแสนผมอยู่ไปนั่งกินเหล้า
ปิดปากเครื่องมาอยู่
หือ เฮ้ย ติดปากยังก็เอาโลด มันแต่มันเข้าปาก
เดี๋ยวมีข้าวเลย แม่ที่ปัญญาไปโต้ฟังเมียอยู่ไทยหนึ่ง แม่ก็โทรสั่งเขา เตรียมตัวเล่นรถเจ้าไม่ตอน
เดี๋ยวท่าเบิ่งตอนสรุปยอดครับผม เดี๋ยวผมไป รับพระก่อนครับ <laughs> รับพระมาสวดมนต์ก่อน
งมเฮ็ดให้เตี้ย
ครับผม มื้อนี้มื้อหงายพาข้าวงานศพตาครับ ครับสำหรับมื้อนี้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยว ถ้าได้มาถ่ายตอนจบก็สิถ่ายให้เบิ่งครับ สวัสดีครับ